โอเคครับ ขาย รถจอดนะครับโซนิคนะครับ สภาพดีนะครับ รถมือเดียวนะครับ ซื้อจากเจ้าของรถโดยตรงนะครับ เจ้าของรถออกศูนย์มานะครับ อันนี้เป็นรถซื้อมาสภาพจอดนะครับ เครื่อง เอ่อ ตอนมาไม่ติดนะครับ มีรุ่นนี้มีสตาร์ทมือนะครับ แบตยังมีนะครับ แบตแบตเตอรี่ แบตเตอรี่ยังมีนะครับ นี่ครับ ใต้เบาะเดิมๆนะครับ รถเดิมๆนะครับ กล่องใส่แบตกล่องอะไรยังอยู่ครบนะครับนี่แบตเตอรี่ รถจอดเป็นปีครับ แต่ว่าแบตยังดีครับ เบาะล็อกได้ปกติ ระบบไฟเลี้ยวออกหมดนะครับ นี่ครับไฟเลี้ยวซ้ายขวานะครับ นี่ <coughs> เลี้ยวซ้าย แต่ว่า ไดต้องต้องเช็คนะครับ ไดดีเลย์ดังนะครับ เสียงดีเลย์ดัง ดีเลย์ไดสตาร์ทดังนะครับ ป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กอยู่นะครับ เวลากด แฮนด์ชุบครับ พักเท้าชุบครับ อาร์มหลังชุบครับ โช้คหน้าเป็นโช้คทองนะครับ คันสตาร์ทครับ ชุบครับ ลืมปิดไฟเลี้ยวแต่ดังนะครับ ไดต้องเช็คนะครับ เสียงไดดีเลย์ดังอยู่ <coughs> เป็นซื้อมาสภาพจอดนะครับ เบรกหน้าใช้ได้นะครับ เบรกหลัง ไม่มีไอ้นั่นนะครับ ปั๊ม <coughs> ไม่มีสายน้ำมันนะครับ แต่ว่ามี มีปั๊มมีอะไรครบนะครับ แต่งเป็นโทนม่วงชมพูนะครับ สายสายเบรกชมพูนะครับ หน้าหลัง เดิมๆเลยนะครับ เอามาก็ ซื้อมาเป็นสภาพรถจอดเนาะผมก็มาเช็คเบื้องต้นคือ เปลี่ยนน้ำมันเครื่อง ใส่น้ำมันใส่น้ำหล่อเย็นแล้วก็เปลี่ยนสายคลัตช์นะครับ เปลี่ยนสายคลัตช์ใหม่ แล้วก็เออ เช็คเบื้องต้นนะครับล้างคาบูนะครับตอนนี้ก็รถติดแต่ว่า มีควันนะครับเครื่องดีครับ สตาร์ทง่ายครับ อันนี้จอดไว้หลายวันนะครับจอดไว้เป็นปีนะครับ แต่ว่ามีควันครับ เครื่องเงียบครับมีดังวาล์วปลายๆครับ
รถจริงไม่ดังขนาดนี้นะครับ มาดูรถก่อนได้นะครับ
มีควันครับ สตาร์ทมือครับควันจางๆครับ เก้าพันหกร้อยบาทครับ ระบบไฟติดหมดครับ เอาไปคว้านแล้วก็ เช็คไดเนี่ยคือจบเลยนะครับ เครื่องแห้งๆนะครับ เครื่องสวยนะครับเครื่องสวยไม่เคยแกะนะครับ เครื่องครับ สวยๆนะครับ เครื่องสวยๆนะครับเกียร์โยงนะครับมีเกียร์โยง เก้าพันหกร้อยบาทครับเล่มโอนครับ อัตราเร่งดีครับแต่ว่ามีควันถ้า คว้านนี่แล้วก็ ใครซ่อมไดเป็นเนี่ยคือ จ้าบเลยเปลี่ยน ซื้อไดมือสองสามร้อยกว่าบาท ประมาณนี้ครับ ตามสภาพ ใครรับได้จัดไป เก้าพันหกร้อยบาท